สวัสดีค่ะพบกับแม่กำนันสตอรี่ค่ะ วันนี้ จากคลิปที่แล้วแม่กำนันพาไปดูต้น เศรษฐีเงินล้านกับบารมีเศรษฐีกันไปแล้ว ว่า ในการที่เราใช้นมเหลือ ในการที่เราใช้ นม ที่เหลือจากหลานกินไม่หมด เอามาให้ต้นไม้เขากิน มันได้ผลแค่ไหน วันนี้ก็จะพามาดูต้นกวักมรกตนะคะ ที่ได้กินนมกับหลานด้วย มาดูค่ะว่ามัน จะงามสักแค่ไหน มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ กวักมรกตของแม่กำนัน เขียวจนแลอีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ ก็ยอดที่เขาแตกมาใหม่ ที่เขาแตกมาใหม่นะคะนี่ สวยงามมากเลย สมบูรณ์มากสวยมากค่ะ สวยมากจริงๆเนี่ยค่ะเขาจะแตกยอดมาใหม่ จะแตกต้นมาใหม่ งามอีหลีเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แตกขึ้นมาก็คือ ยอดใหญ่ๆนี่เลย นะคะ สวยงามมากค่ะ เขียวจนแหล่บ้านเฮาว่า แตกหนอขึ้นมาใหม่ลำต้นขึ้นมาใหม่ ก็งามอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ อันนี้คือ เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากนมเหลือเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันเป็นผลลัพธ์ ที่เราใช้ของเหลือทิ้งให้เป็นประโยชน์ คือมันจะมีอยู่หนึ่งก้านที่ตอนแรกๆมันจะรากเน่า แต่กวักมรกตเขาก็ดีไปอย่างเขาจะไม่ได้เน่าไปเลยในทันทีเขาจะค่อยๆเน่าขึ้นมา แม่กำนันก็เลยหักกิ่ง ที่เน่านั้นออก แล้วใบที่เขายังสมบูรณ์อยู่ ใบที่เขายังสมบูรณ์อยู่เขาขยายพันธุ์ได้เราก็เด็ดใบของเขา มาเสียบเสียบเสียบ เสียบลงเลยค่ะ เอาใบเขาเสียบลงเลยเสียบลงในกระถางแบบนี้นะคะเสียบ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 ไว้หลายใบ ในกระถางแบบนี้ พอเวลาผ่านไป เขาก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยค่ะวันนี้แม่กำนันจะเอาลงกระถางแยกเขาลงกระถางเล็กๆเพื่อจะบำรุงให้เขาสวยงามต่อไปนะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ไงคะแบบนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก้านของเขาลำต้นของเขา เนี่ยค่ะ จากใบเราจะเอาใบออกแล้วส่วนนี้ เสียดายนี่เห็นไหมคะจะมีรอยที่เราเด็ดเอาใบข้างล่างเขาออกไปแล้ว แล้วเราก็เอาต้นเขานี่ ลำต้นเขานี่ เอาใส่ขวด ที่มีน้ำแบบนี้เลย แช่ทิ้งไว้เขาก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็มีรากมีออกมาเป็นแบบนี้แล้ววันนี้แม่กำนันก็จะเอาใส่กระถาง เพื่อให้เขาสวยงามเห็นไหมคะถ้าเราทิ้งไปเขาก็ทิ้งไปแห้งแห้งไปเฉยๆ ทีนี้เราเอามาทำแบบนี้แล้วก็ได้ต้นใหม่อีกหนึ่งต้น แม่กำนันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอีกแล้ว <laughs> ค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ เขาจะเป็นโขดออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นโขดออกมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ย นี่เขาจะมีรากออกมาเขาจะเป็นโขดออกมาแบบนี้ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าระยะเวลา น่าจะ2 เดือนแล้วค่ะ ก็ไม่ขึ้นไวสักเท่าไหร่แต่ คนอื่นที่เขาทำไม่รู้นะคะว่าเขาขึ้นเร็วหรือช้ายังไงแต่นี่ของแม่กำนันนี่ก็ คงจะ2 เดือนกว่ามาแล้ว นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะล้างให้ดูนะคะ ค่ะ จะเอาออกจากกระถางนี้ แล้วก็ล้างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ล้างแล้ว สวยงามมากเป็นไม้โขดปลูกเป็นไม้โขดก็ยังได้เลยนะคะโชว์หัวค่ะคนที่ชอบไม้โขดเขาก็จะปลูกโชว์หัวเลย โชว์หัวโขดเขาแบบนี้เลยโชว์โขดเขาบอกเขาเรียกว่าโชว์โขด ความชอบนะคะคนที่ชอบเขาก็จะโชว์โขด อันนี้ โขดงามมากเลยค่ะ เห็นโขดไหมคะ ถ้าคนที่ชอบไม้โขดก็จะ ปลูกโชว์โขดได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวแม่กำนันลองทำดูดีกว่าเนาะ เนี่ยโชว์โขดว่ามันจะสวยขนาดไหนเลือกโชว์โขดสักต้นเนาะ <laughs> ค่ะมาทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือ ดินปลูก ที่แม่กำนันผสมไว้แล้ว ก็จะมีดิน1ส่วน ดินที่หมักกับใบไม้ไว้ แล้วก็ ขุยมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวสับ แม่กำนันแช่น้ำไว้ 3-4 คืนแล้ว แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก แล้วก็จะมี เขาเรียก บ้านเขาเรียกเขาเอื้นขี้อ้อยไหมคะ <laughs> นะคะ ขี้หม้อกองของแม่กำนัน ใส่ ผสม เพื่อเป็น ธาตุอาหารให้กับต้นกวักมรกตนะคะ เราก็มาปลูกกันเลย เราจะใช้กากมะพร้าวสับรองก้นสักหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาได้ระบาย น้ำได้ดี ก็จะใช้ดินที่ผสมแล้ว สวยนะ แล้วก็ทำ พยายามให้เขา เป็นอิสระ ไม่ทำให้เขาเหมือนโดนบังคับเกินไปสำหรับรากเขา เดี๋ยวจะลองโชว์โขด สัก2กระถาง สัก2ต้น จะเป็นไม้โชว์โขด เราจะไม่ให้โขดเขา ฝังดิน นี่เราจะโชว์โขดเขาไว้แบบนี้นะคะ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ ถ้าคนที่ชอบไม้โขดก็จะโชว์โขดไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ คนที่ชอบก็ เขาก็จะสวยไปอีก แบบหนึ่งนะคะ โขดเขาสวยนะคะ แม่กำนันจะโชว์โขดไว้2ต้นค่ะ โขดสวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ กวักมรกตของแม่กำนัน ได้11ต้น12กับกิ่ง12กับต้นใหญ่ต้นที่เป็นกิ่ง ใบเขาได้11ต้น แล้วก็นี่เลย นี่เลย ได้โขดสวยๆมา2โขด2ต้นเลย นะคะเห็นไหมคะ เป็นไม้โขด จะทำเป็นไม้โขด2ต้นเลย สวยค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่า ท่านคงจะได้ ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กำนันด้วยนะคะ คลิปหน้าแม่กำนันจะพามาดูต้นอะไรนั้น รอติดตามชมคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ